สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกัน สำหรับใครที่อยู่กลุ่มนี้นะครับก็โชคดีมากนะครับ เมื่อรัฐบาลเตรียมเงินเยียวยาโควิดนะครับโดยการโอนเงินให้ 3,000 บาทนะครับได้รับ 1 เดือน เริ่มกรกฎาคมนี้ทันทีนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในรายละเอียดกันนะครับว่าใครจะได้รับเงิน 3,000 บาทบ้างนะครับต้องมีเงื่อนไขอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับจะพยายามตอบให้ทุกคำถามนะครับ ที่กระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับตามมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องดื่มนะครับในพื้นที่ 6 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพ ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ นนทบุรี และสมุทรสาครนะครับ ที่ไม่มีลูกจ้างในวงเงิน 3,000 บาทนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินนั้น ขณะนี้มีร้านค้าอยู่ในระบบแอปถุงเงินกว่า 1.2 ล้านรายนะครับ โดยมีทั้งผู้อยู่ในระบบประกันสังคมและอยู่นอกระบบประกันสังคมนะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่ามีร้านอาหารและเครื่องดื่มที่อยู่นอกประกันสังคมในพื้นที่จังหวัดดังกล่าวนะครับประมาณ 200,000 ราย โดยในส่วนนี้นะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งจะมีหน่วยงานจากกระทรวงมหาดไทยนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานะร้านค้าอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการโอนเงินให้กับร้านค้านะครับ ในกรณีร้านค้าและเครื่องดื่มที่อยู่ใน 6 จังหวัดดังกล่าวนะครับยังไม่อยู่ในระบบแอปถุงเงินสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมถุงเงินได้นะครับผ่านโครงการคนละครึ่ง ภายในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะครับ หากมีการตรวจสอบแล้วผู้ประกอบการก็จะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 3,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับที่มีลูกจ้างด้วยนั้น ผู้ประกอบการต้องไปลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะครับเพื่อรับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน 200 คนนะครับในอัตราคนละ 3,000 บาทนะครับ ก็ชี้แจงให้ฟังอีกครั้งนะครับ รัฐก็จะเยียวยาแจกเงิน 3,000 บาทนะครับ ให้กับคนที่ทำอาชีพค้าขายนะครับอาหารเครื่องดื่ม ที่อยู่ใน 6 จังหวัดกรุงเทพนะครับปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการนนทบุรีและสมุทรสาครนะครับที่ไม่มีลูกจ้างอย่างเช่นขายลูกชิ้นหาบเล่แผงลอยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับให้คุณนะครับไปลงทะเบียนผ่านแอปถุงเงินแล้วรัฐจะมาตรวจสอบนะครับ ถ้าผ่านนะครับรัฐก็จะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังให้ รายละ 3,000 บาทนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารโครงการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ